ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการการทำงานของ dummy load หรือ โหลดแบงค์เรานะครับ ที่เป็นโหลดเทียม อันนี้จะเป็นขดลวดนะครับ เป็นโหลด ที่โหลดแบงค์ตัวนี้สามารถทำกิโลวัตต์ได้ 2,000 กิโลวัตต์นะครับ หรือ 2 เมกะวัตต์ หน้าที่ของโหลดแบงค์นะครับ เปรียบเสมือนโหลด ซึ่งเป็นโหลดเทียมที่เราสามารถ fix ค่าได้ ตั้งแต่ 10 กิโลวัตต์ จนถึง 2,000 กิโลวัตต์ โหลดแบงค์ที่เราเอาไว้ test กันคือเราไว้ test ค่า performance ของ generator นะครับ ตาม step ของโรงงานที่เราใช้ test จะมีอยู่ 0% 25% 50% 75% แล้วก็จะมีอยู่ที่ 100 และ 110% อันนี้จะเป็น step standard ของบริษัทเรานะครับที่ใช้ test ในส่วนของลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากจะเพิ่ม step หรือลด step บาง step ให้ติดต่อกับทาง sales engineer ของเราได้เลยนะครับ หรือติดต่อที่ฝ่ายขาย ของบริษัทเราได้นะครับ